ครับ สวัสดีพี่น้อง FC อยู่ทางบ้าน ได้เวลาแล้วพี่น้อง FC ทุกท่านเวลา อีหยังเอียดตำเล่าพี่น้อง ตำเล่าเจเอียงครับพี่น้อง FC <coughs> หลังจากไปทำบุญมาพี่น้องเอฟเองไปทำบุญมาพี่น้อง FC ทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์อยู่ที่วัดป่าดงหนองตาลเขาก็กลับมา กะ วัดตามแนวทางเจ๊เอี้ยงตำลาววันนี้ให้แฟนคลับแฟนช่อง หลายคนละคนโทษน้ำสนั่นจะเนื่องพี่น้อง FC มือนี้ ฝ้าวน้ำ FC กับพ้องกัน โทษน้ำสนั่นเลยพี่น้อง FC ก็รูปแบบแนวทางตำลาวเป็นจังไดแอดก็คืออยู่ไสอยู่วัดสันดอก เดี๋ยวไปหอดเดี๋ยวผมจะลง YouTube ให้สันดอก รูปแบบแนวทางงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC รอบที่ผ่านมาก็คือวันพุธที่ผ่านมากินเต็มพี่น้อง FC ทั้งบนทั้งล่าง วันนี้ จะให้แตกบนแตกล่างอีกครับวันนี้มาลุ้นกันรูปแบบแนวทางตำลาวเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง FC เนาะเอาไปว่าไปจ่าครับเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง FC ว่ารูปแบบแนวทางเพิ่นสิออกมาลักษณะแนวใดอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับไปบอกหลายสีใหญ่หางเขาไปบอกไปจ่ากับเจ๊เอี้ยงครับ พี่น้อง FC ครับสวัสดีเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง FC
สวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่อง YouTube ค่ะท่านผู้ชม
อ่า
สวัสดีทางช่อง YouTube ช่องเจ๊เอี้ยง Channel และกับปาฉกโชคค่ะ
อ่า
ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะท่านผู้ชมท่านใดที่ยังทันละกดติดตาม ยังทันละกดไลค์อ่ะ ขอนิดนึงค่ะท่านผู้ชมขอนิดนึง กดติดตามนี่ก็ดีอย่างหนึงค่ะท่านผู้ชม เพื่อถึงเวลาเอามันได้เวลาเขาแล้วเว้ยเขาจะเบิ่งไว้มื้อนี้เขาจะกินตำส้มเขาจะกินตำส้มมื้อนั้นเป็นวันที่10มันเขาก็ไปกดกระดิ่งเบิ่งว่าเจ๊เอี้ยงนี่ลงคลิปอย่างแดงมื้อนี้น่ะ มีตำส้มบ่มีตำลาวบ่แบบนี้น่ะเขาก็ไปกดเบิ่งที่กระดิ่ง
อืม
เขาบ่ต้องได้ไป เลื่อนหาให้มันยากค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็หาเจอเดี๋ยวก็หาบ่เจอเพราะว่าเขาก็บ่รู้ว่าเขาสิเอาเขาเด้งไปตอนไหนเนาะ
แล้วคนก็โทษสนั่นอยู่มื้อนี้ก็ได้พี่น้อง
แม่นโทรกะบางครั้งเขากะบ่ได้รับก็มีค่ะท่านผู้ชม สำหรับส้มตำลาวเมื่อวันที่8วันพุธเนาะ
เออ
ที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม สาย วิ่งรูด สายล่างกันบนมาที่3กับ 4 4นี่ไปได้ทั้งล่างทั้งบนเลยทั้ง9
เออ
4ทั้ง4 7 7 4ค่ะท่านผู้ชมสำหรับสาย4แต่ว่า2กับ1นี่หลุดค่ะ
74 อืม
ส่วนบนนี่หลุดค่ะ เดินดีดีได้นะคะท่านผู้ชม
เออ
สูตรนะ เดินดีเป็น10กว่างวดแล้วนะคะแล้วหลุดพอดีว่าแอดจับมันแล้วหลุด <laughs> พอดีแอดไปจับมันแล้วหลุด
เออ
เอาไหมแอดเอาสูตรไหมค่ะท่านผู้ชม มีหลายสูตรอยู่สายตารางค่ะ
ล่างกันทั้งบนทั้งล่าง
สายตารางไปทั้งบนทั้งล่างค่ะไปทั้งบนทั้งล่าง
อืม
เข้าทั้งบนทั้งล่างเข้าทั้ง3ตัวค่ะท่านผู้ชม
อืม
อันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละบุคคลสำหรับสายตารางเพราะว่าส่วนมากแล้วเพิ่นอยากจับคู่เองอยู่ที่สายตารางค่ะท่านผู้ชมจับคู่เอง
อืม อืม
ตรงกิจตรงแก่เพิ่นก็จับออกมาค่ะ
อืม
ส่วนสายจับคู่ค่ะสายจับคู่ เข้าที่กระดาน ล่างกันบนค่ะ
กระดานเดียวกิน
กระดานเดียวก็คือ
กระดานเดียวกินเต็มพี่น้อง
ไปทั้ง47แล้วก็ตัวกันไปที่49ค่ะ อันนี้คือเขาทางฝั่ง
FC เฮสนั่นเลยพี่น้อง FC กระดานเดียวนี่กินเต็มเลยทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ ขอบคุณท่านใดที่เลี้ยงกาแฟแอนมา
ผู้ใดเลี้ยงกาแฟมากก็ขอบคุณเพื่อน
ขอบคุณค่ะ มีน้ำใจ
บ่ได้กินกาแฟโดนเลยเด้พี่น้อง
บ่ได้เรียกร้องค่ะบ่ได้เรียกร้อง <laughs> ก็แล้วแต่ว่า อยากเลี้ยงค่ะ สำหรับวันที่10ค่ะวันที่10ก็คือมื้อนี้ค่ะเหมือนวันศุกร์ที่10ก็คือมื้อ สองทุ่มครึ่งค่ะ สองทุ่มครึ่ง เอาก็ไปเบิ่งที่ สายวิ่งรูดค่ะสายวิ่งรูดล่างกันบน สูตรนี้กำลังเดิน สูตรล่างกันบนเนี่ยกำลังเดินค่ะ
สูตรนี้บ่ 6กับ7
เดินมาแล้วเดินมา4งวด5งวดแล้วค่ะท่านผู้ชม
หรือว่า9กับ7พี่น้องลงกลมที่6หรือว่า9ไม่ใช่นะ
วงกลมที่6หรือว่า9ค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ล่าง
สำหรับสูตรนี้ค่ะสำหรับสูตรนี้ก็ไปเปรียบเทียบชนเบิ่งค่ะว่าเอ้ยของแอดมันเป็นล่างบอก
กันบน
ของเฮาก็เป็น6กับ7แต่ว่าคือเป็นบน ก็เอายิบไปเลยค่ะท่านผู้ชมยิบไปได้เลยเพราะว่าสูตรมันก็บ่คงที่สมมติว่าสูตรลาวนี่มันก็บ่ค่อยคงที่ค่ะ มันก็มาล่างมาล่างแต่ว่าคันเขาไปเน้นบนกันนี้ไปล่างเอานี้แล้วเขาจะเน้นล่างแล้วมันก็หนีไปบน แต่ว่าถ้าเขามามองมันก็จะไปล่างแบบของมันแหละ เพราะว่ามันไปอยู่ที่สูตร ส่วนบนกับล่าง
บนกับล่าง9กับ8 วันนี้
9กับ 8ขึ้นมาเอาสูตรเก่าค่ะสูตร1กับ2วางไว้ก่อน
9กับ8
9กับ8ส่วน9กับ8นี่งวดที่ผ่านมามันก็เข้าที่ มันมาที่3กับ4แล้วเข้าที่4ค่ะ เพราะว่าแอดไปจับที่1กับ2เพราะว่าทิ้งสูตรนั่นไว้
วงกลมที่8
เขาก็ไปเบิ่งสายตารางค่ะสายตาราง สายตารางสายนางเอกสายจับคู่เองค่ะ สายวิเคราะห์ว่าคอยจะต้องเอาตัวนี้เป็นตัวนี้
ผู้ใดอยากลองพลังเจ้าของสิ
<laughs> อยากลองวิชา <laughs> อยากลองวิชาเองนะท่านผู้ชมก็คือที่
จับคู่เองมากันหน้า 793 864 793 864เด้อพี่น้องเด้อเอาตัวเด่นลองไปพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ ค่ะงวดนี้9กับ6นี่ไม่ได้กลับหัวค่ะเพราะว่า มันมีสองสูตรแมนมีสองสูตรก็คือดีอย่างหนึ่งคือมีสองสูตร
จับในตัว
มันมีทั้ง9ทั้ง6มีทั้ง9ทั้ง6มันก็เลยบ่ต้องได้กลับเพราะว่าเบิ่งเลขเด่นมันนะคะท่านผู้ชม นี่ เด่นเป็น9กับ 6 ระวังเลขเด่นที่มาคู่กันแบบนี้ค่ะ
อ๋อ แล้ว เด่นกับเด่นไปจับใส่กันเบิ่งพี่น้อง FC
เสียนไหนที่ชอบเด่นมาจับคู่ใส่กันกับเป็นชุดนี้เลยค่ะ
จับคู่ก็จะเป็น97 86 87 86จ้ะ
มันจะเป็นที่96
ประมาณ
97 86 87จะเป็นได้แค่4คู่ มันมาเสมอบ่แอด ส่วนมากแล้วมันก็บ่ได้มาทุกงวดค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันแตกออกมา มันก็บ่ได้มันบ่ได้หลายหางค่ะมันแค่4หาง ถ้าเขาหยิบจับมาทุกงวดนะคะ นิดๆหน่อยๆแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมนิดๆหน่อยๆสำหรับท่านใดที่บ่อยากจับคู่ก็เอาเลขเด่นชุดนี้ไปจับคู่เองได้ค่ะคือที่97 98เนาะ แล้วก็67 68ค่ะ สำหรับสายเด่นมันแม่นบอกแอด
หรือใส่ใจแยกจับผู้ให้
สันมาจับคู่นะคะมันก็มีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าแอดไปจับอยู่แล้ว อยู่ในที่แอดจับคู่นะมันมีอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชม มีอยู่แล้วจะไปเบิ่งกันว่ามันมีตัวไหนที่ไหนจับคู่เนาะ จับคู่บนกับล่างค่ะ
จับคู่บนกับล่าง บนกับล่างวันนี้อยู่ที่93 94 97 82 84 86และ89
ค่ะ
เด้อพี่น้อง FC อันนี้
เขาวงกลมเขาตัวที่วงกลม
วงกลมอยู่ที่
นะคะ
97และ84
มันอยู่ที่ตัวที่เขาชนแบบว่าสองสูตรเขาไปเบิ่งสูตรนี้มันก็มีตัวนี้เขาไปเบิ่งสูตรนี้มันก็มีตัวนี้แบบนี้ค่ะท่านผู้ชมมันก็เป็นตัวชนเขากับวงกลมให้ ตัวชนกับว่าแมนว่าจะมาทุกงวดเสมอไปค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเขาวงไปตามที่มันชน
ส่วนล่างกันบนส่วนนี้เดินดีเลยพี่น้อง63 64 63 69 73 74 78วงกลมที่64และ69อันนี้
64และ
ล่าง กันบน
ล่างกันบน
งวดบางหันกระดานนี่แหละพี่น้องกินเต็มเลยทั้งบนทั้งล่างเลยกระดานนี่
สูตร6กับ7ของล่างในกำลังเดินมา3งวดแล้วค่ะท่านผู้ชมสูตรนี้เดินมา3งวดแล้ว อันมันเดินมันก็จะเดินไปจากห่างงวด6งวดเราก็จะหนีไปงวดหนึ่ง2งวดเราก็จะขึ้นมาอีกคือเก่าค่ะ เพราะว่าตำลาวจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งชุดตำลาวนี่จะบ่มีหลายหางสำหรับเลขเด่นจะมีแค่2ตัว จะมีแค่2ตัว เลขเด่นแต่ว่าสายวิ่งเพิ่นนี่บ่เคยพลาดค่ะเพิ่นโทรมาเพิ่นบ่เคยพลาด เลขเด่นมันเรียกถึงจะเห็นในเบิ่ง สายเพิ่นบ่ได้รูดหรอกค่ะสายวิ่งเพิ่น สายวิ่งเพิ่นค่ะ
สายวิ่งวันนี้
สายวิ่ง
8กับ6หรือว่า8กับ9
สมมุติว่าแม่นล่างกันบนนี่มันวิ่งมาที่6กับ7เพิ่นก็จะไปวิ่ง6กับ7ที่ล่างแล้วก็กันนิดนึงบน มันจะเห็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าบางครั้งมันมาทั้ง2ตัวเลย มันบางครั้งมันมาทั้ง2ตัว
ฝากไปเป็นแนวทาง
ค่ะ
หาโชคหาหมานมือแรกเนาะ
ฝากว่าเป็นแนวทางเพื่อถูกอกถูกใจเพื่อสูตรของตนเอง ชนกับของแอด เขาก็จะได้มา อันมันชนกับของเขาตัวนี้เขาก็ไปยึดตัวนี้แบบนี้ค่ะ
อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งจริงๆไว้น้ำในพี่น้อง FC
อันใดที่ยังฮันละเคยกดติดตามค่ะท่านผู้ชมกดติดตามให้แอดน้ำเนี่ยค่ะท่านผู้ชมกดติดตาม ว่าแมนมากดติดตามแล้วแอดได้เงินได้คำดอกค่ะท่านผู้ชมบ่ได้ดอกแต่ว่า
มันจังบ่ได้โทรหากัน
บ่ได้โทรหากันแล้วก็ ขอผู้ติดตามเพิ่มขึ้น
เออ
ในการมองเห็นเปิดตามองเห็นของเขาเนาะ
อืม
ก็คือขอผู้ติดตามค่ะขอผู้ติดตาม
ส่งมาลำด้วยครับพี่น้อง FC มื้อแลง
แม่นค่ะ
ผมก็จะอย่างลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้ามื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งครับพี่น้อง FC
ค่ะ
ทั้งหน้าเพจหน้าเฟซให้ได้เจอกันครับพี่น้อง FC เนาะทั้งบนทั้งล่างเลยแม่เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ